<laughs> มาประสบเพิ่นขวดถ่านพอดีพี่น้อง เอ้ยน้อยเนาะ
โดย
เออ เฮามามื้อนี้มีรางวัลมาให้คือเก่าเด้อเอ้ยเด้อผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้
โดย โดย
เจ้าเจ้าเฮาเฮาสิถามเจ้าแต่เฮาสิบ่บอกเจ้าเด้อนี่เด้อ
<laughs>
ปิ่นมาเด้อเฮาสิเว้านี่ สมมุติเฮามอบเงินให้แหละเจ้าสิซื้อหยัง
จื้อโฮมว่าโฮมไว้ไว้ชื่อพื้นโดย
ไว้ซื้อฟืน
โดย
นั่นเป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะถ้าเฮาสิมอบให้เจ้าซะเด้อ
<laughs> โดยไว้ชื่อพื้นโฮมไว้
เออ โยคิดว่า
ฝาก
เอาเงินมอบให้นี่ไปให้ผู้บ่าวน้อย
โอ้ย <laughs> บ่ <laughs> สิคิดก็ได้เรื่องนั้นนั่น
<laughs> แม่น บ่คิดก็ได้บ่
โดย
อืมถ้าว่าหยอกเจ้าซื่อๆบ่ได้กินนี่คันตอบคำถามบ่ถูกนี่สิบ่ให้ได้
<laughs> โดย <laughs>
<laughs> อันนี้เฮ็ดไปซื้อพื้นบ่
โดย
เอออ้าวพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกับบ่าว Phami อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้เนาะเข้ามาหาอ่าสาวน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เฮามามีแนวมาเซอร์ไพรส์เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะโดย ก่อนปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาสิมาเข้ามาหาสาวน้อย คนขยันพี่น้องเอ้ยสู้ชีวิต เพื่อลูกเราก็ได้เนาะเอาเนาะไงกุ้มกุ้มคือเก่าพี่น้องเอ้ยสามแม่ลูกนี่สาวไม่ห้างลูกสามนี่คือเพลงนี่เนาะสบายดีเด้อน้องกุ้ง โดยสบายดีป้าลุงก็ลูกล่ะ <laughs> สบายดีเด้อน้อยเด้อโดยป้าโตสาวน้อยนี่ เป็นขาสาวเตาถ่านแล้ว <laughs> ป้าอีหลากินขนมยอมกินบ่อีหลาแต่ละมื้อนะเออทูจ้าทูจ้าก่อนมานั่งใกล้ไฟแทนนี่ฮะเออโธ่ไงกุ้มกุ้มไหม้เบิดเลยเนาะเอื้อยที่บ้านนี่บ่ไหม้ฮะเนาะโดยอ่ะขออนุญาตใส่ไม้ก่อนเด้อ
เอาออกหมดแล้วเด้เอาออกแล้วเด้
เอาออกเลย
นี่ทอนบางใหญ่นึงนะมันไหม้อ่ะ
บ่ไหม้อันเดียวหนึ่งก็ย่ามันดอก ไปไสเช้านี่ฮะ
ดูเฮิรนนี่
อยู่เฮือน
โดย
อืมขวดทาน
ก็ทาน
สิขวดทานบ่นี่ฮะ
โยควันลงมาขอทานก่อน
โดยขวดทานโกยทานประตูคูณบ่ทันมาแต่บ้านบ่ประตูฮะ
ยังมื้ออื่นละมาละบ่ยามแล้ว
อีหล่ามื้อได้เมื่อฮะลูกบ่น้องกุ้ง
จักมาเท่ามาเอามาเด้อมันว่าพ่อเฒ่ามาพ่อพ่อพ่อเฒ่าคูณบ่
โอ้แม่ตู้เพิ่นสิมาพร้อมตู้คูณบ่
เลยมามา
มันร้อนได้น่ะเนาะ
บ่แล้วมันจะไปดินขี้ผุขี้ดินมันจะไปดินอันนั้นนั่นมันจะไปเกิดขี้เท้าคุณผู้ไปดินอยู่ผู้ไป
อืม บ่มีเกิบใส่บ่เอื้อย
กวาด มีอยู่เรามี
มีบ่ใส่มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นชินแล้วเนาะ
เราไม่ใช่นะมัน เออ <laughs> เราสิ้นแล้วสิ้น
<laughs> ชินกับอันบ่ใส่เกิบแหละ
สิ้นกับเตาถ่านแล้ว
อืม
<laughs> มาขัดถ่าน
มันสิขวดถ่านแล้วพี่น้องเอ้ยน้องกุ้งก็มาซอยซอยแม่บัดนี้สิเมื่อปะแม่ล่ะบัดนี้เมื่อเข้าโรงเรียนบ่อีหล่ะเอ
อืม เข้าเทน
อ จ๊ะเอ กระเป๋าซื้อแล
ถือแล้วเด้กระเป๋าดู
โอ้อีหล่าไปกับตลาดกับไผลูก
กับ
ไปกับแม่เฮ็ดจั่งใดไปหะเอื้อย
แม่ทงพาไป
โอ้
สา
โดย
เอ้ยสาพาไปน้องสา
ไปตลาดแหละติได้หยังแหน่ไปตลาดซื้อหยังแหน่
ได้เท่ากระเป๋าเพิ่นนั่นนะ
ซื้อได้กระเป๋าให้ลูก
เท่ากระเป๋ากับเชอแล้วว่า
โอ
เชอ้
กระเป๋ากับเสื้ออีหล่าใช้ให้น้าบ่าวเบิ่งดูหะ
<laughs> ไปแม่ไปเอากระเป๋าให้ให้เบิ่งเบิ่งนะไป
<laughs> อีหล่าได้ธงโรงเรียนแล้วบัดนี้อ้าวพอดีเบิดเท่าไรหะเอื้อยรวมเบิด
กระเป๋าใช้บูบื้อ เท่าเลยยังเหลือเงินแปดสิบ
เหลือเงินแปดสิบ
โดย <laughs> เนี่ยไปเลยก็จะได้เลยก็จะได้
<laughs>
<laughs> ไปแล้วไปเฮ
โย้ยเนาะเด็กน้อย
ไปเห็นนะเพิ่นก็จะได้นะเด้เลยไปเลยก็เอาแล้ว <laughs> เงินเงินเลย
เงินส่ำนั้นเนาะขายถ่านสิบ
โดย
สิบสอบบ่ขายบ้านนี่เอื้อย
โดยอืมอยู่หั่นละ
บัดนี้หันฮอดแล้วบ่ซาวหาขวดรวมเบิดนะ
จะขายไปนำอยู่นะยัง
ขายเทื่อละสอบบ่
ขายเท่าละชอบนะ
เออ
<laughs> อย่าบายบายลูกมันฮ้อน
เออมันฮ้อนได้อีหล่าเอ้ย
พี่ย้ำมาพี่ล่าย้ำมาพี่ย้ำมาพี่
เออได้กระเป๋างามแท้อันนี้ลูกหล่า
อ่ะอ่ะอ่ะมาอยู่พี่อ่ะนี่
มีหยังอยู่ในหะขายให้บ่าวเบิ่งดูหะ
เคิงเพิ่นจะบ่จะไป
เครื่องโรงเรียนบ่อีหล่าโอ้ขนมก็ใส่ถุงนี่ยังหลายแท้อันนี้เนาะถ้าแม่เฒ่ามารับแล้วเมื่อบ่บัดนี้ล่ะเอ
เออมันฮ้อนเด้อนะนี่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 
อ ป้าพามีคิดฮอดแล้วบ่เห็นน้องกุ้งบัดนี้เถิงบ่มาบัดนี้
เสียงพักเห็นมัน
เซ็งแล้วบ่เออเดือนเก้าบ่ลูก
เสียงพักเห็น
เดือนหกนี่แหละเนาะเอื้อยเนาะแม่นบ่
โดยเดินหกบ่เดินหกแล้วเดินเก้ากับเฮาเด้
โดยยังแต่น้องนี่แหละน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มุงคุมุงคุมุมอยู่นี่แหละ
น้องเตี้ยขมุมขมุมอยู่นี่แหละกับแม่นี่
เตาถ่านอืม
สาวเตาถ่านพี่น้องเอ้ยเอาฝากกำลังใจให้เอื้อน้อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ขวดถ่านเตานี่ไหม้จบเจือเนาะเอื้อยเนาะ
โดยนี่
บุญพี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดเป็นได้บาดนี้
นี่นี่นี่
จ๊ะเอ ถามให้แล้วไม้ก็เอื้อยเอ้ย
โดย
บ่อนอันแถวดินจัดสรรดินเฮาอยู่หั่นเพิ่นว่าเพิ่นเผาแล้วเพิ่นจั่งเอามาให้เพิ่นว่าเอาให้
โดย โดย
มีแต่ไปเก็บเอา
โดย
ลูกหั้นสิเอาไปนำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ไป
<laughs> สิเป็นตาเอาไปอยู่บ่เนาะเอื้อยเนาะ
เอาไปนำมาละ <laughs>
เขาจูดก็มีสิมีไฟแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยมอดเอา งามอยู่ถ่านเลาก็ได้ เป็นจั่งใดโซลาร์เซลล์เอื้อยให้บ่าวขาวเพิ่นมาใส่ให้วานนี้
ใจได้อยู่เด้
ได้อยู่บ่
โดย
โอ้
ใจข่าวเดียวนึงกระดับพร้อมมันมันไม่มีเสียงแดดได้มาตั้งกระคำแล้ว
แม่นพอมาตั้งก็ค่ำแล้วเนาะ
โดย โดย
มื้อนี้เบิดมื้อคือสิหุ่งคักอยู่ดอก
โดย ละ
<laughs> เอาได้อยู่ดอกซาวพี่น้องเอ้ยนี่หัวถ่านเรานี่ก็ได้ เออ
ซื้อไปซื้อไป ให้แล้ว โคน้ำน้องพ่อโคนั่นก็ได้
เอาน้องเนาะ
โดย
สิแลชีวิตแม่ลูกอ่อน ยังดีได้ที่เจ้าได้สองสามเตาละเอื้อยเอ้ย
โดย
ยากลูกแน่ก็เฮ็ดถ่านนำเฮาก็
<laughs> โดย
ดีแหละที่เจ้า ตั้งใจเฮ็ดถ่าน
โดย
ผู้ใหญ่ก็โอ้ ดีใจที่เจ้า เฮ็ดได้
โดย อย่าเฮามันจะเฮากระถัง
เอออย่าเข้าเข้ากระทังและให้อีหล่าเอ้ย <laughs>
หมดก็ยามันถ้าได้เกิดไผ่ไม่หมดก็ยา ไม่ได้ได้ฮ้อน
อืม
พระให้แล้ว
แม่เจ้าสิมาเอาอันน้องกุ้งเมือเนาะ
โดย มาเอาเข้าพักเฮเข้าเฮนเพิ่นเว้าคาดเฮนเพิ่นเว้า
โดย อ้าวสู้ๆเอื้อยเอ้ย
โดย
เฮาก็บ่มีหยังมาฝากแต่ละมื้อก็มีแต่กำลังใจหั้นแหละ มาให้
โดย โดย
ดีใจบ่น้องมาหานี่
<laughs> ดีใจดีใจ
มีแต่มาให้กำลังใจ
โดย
เป็นบ่น้องกุ้ง ขอทานเป็นอยู่บ่
เป็นตะเก็บเพิ่นนั่น
เออเป็นแต่เก็บบ่อีหล่ะ
เก็บช้าๆเก็บช้าๆก็ไปหน้าเพิ่น
อืม ไปนาไปไสเด้มื้อนี้เนาะ
จักไปซีนพื้นนะไม่เท่าพุ่นบอก
กินพื้นบ่ <laughs>
มันหองแล้ว
นี่ล่ะเพิ่นเป็นคนเก็บแม่เป็นคนขวัดโกยออกพี่น้องเอ้ย ก็ลุก ก็ลุกกลัวๆแหละนำมันเตาถ่านแต่ละมื้อนี่
<laughs> เอาแหละ
มันสิเย็นแล้วบ่ลูกคือเก็บไวแท้
จะเคิมเก็บเด้อมันฮ้อนอยู่ได้ พ่อแม่ก็ชอบแน่นาย เอามาเท่าโลดมาเท่าโลด
เพิ่นจะเข้ากระถัง
อืม
<laughs> ยังใช้น้ำน้ำเพิ่นอยู่บ่เอื้อย
ใช้คือเก่าฮะใช้บัด
อืม
ไม่ได้ใช้ไปเลยได้อาบอาบอยู่ผู้น้องสะอาบอยู่น้องพายอยู่น้องสะผู้
อาบอยู่หนอง ระวังได้ลูกน้อยซ้ำ
บ่ตักเอา
ความลงน้ำแล้วนะอีหล่ะ
ตักเอา
อืม
ได้ไหมน่ะ
เอื้อยสมมุติมีผู้ใหญ่ซื้อแท่งน้ำให้สิเอาอยู่บ่
<laughs> อ้าว
ความพันน่ะอยากได้อยู่บ่แท่งน้ำนะ
อยากได้นั่นแหละ
<laughs> อ่ะสมมุติสมมุติเนาะอันนี้สมมุติที่ซื้อถ้าเพิ่นซื้อให้นี่สิสิตั้งไว้ซึ่งใดกะว่า
ตัวใด
ลองซี้เบิ่งดู
ตอนนั้นวะ <laughs> โดย
ต้นหั่นบ่ โอ้
โดย
เหมาะเจาะกับไซคาเลยพี่น้องหั่นหั่นซึ่งหั่นเนาะ
โดย โดย
อันนี้สมมุติได
โดย
<laughs> อีหล่าได้ดีใจบ่คันแม่สิได้แท่งน้ำ <laughs> ดีใจว่ะโอ้สาวน้อย เอ้ยลงคู่เลยหน้าเดียวคือไอ้น้อยเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs>
แม่ จุ่มจุ่มเอาวิเทาะเชื่อกับมันมันเป๊ะกวายเต็มไอ้ขี้ดินฝุ่นทั้งหมด
อืมเตาที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย
เตาหน้ากับเตาที่สาม
เตาที่สามแล้วบาดนี้ เป็นคนเฮ็ดทานแล้วบัดนี้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เออแต่กี้
ย่าเป็นชาวบ้านเวงแล้ว <laughs> ย่าเป็นชาวบ้านเวงย่าเป็น
ฮะ อย่าเป็นสาวบ้านเวียงเลย
ย่าเป็นชาวผู้ไทยและชาวเฮ็ดทานแล้ว
สาวเฮ็ดทานแล้วบัดนี้
โดย
โอ้เฮ็ดทานก็อย่าดอกขอแต่เลี้ยงลูกกุ้มหาเอื้อยเอ้ย
โดย
เออบ่ให้เว้าเรื่องผู้บ่าวผู้แพ้วเด้อ
โดย
ตั้งใจเลี้ยงลูกเพิ่นว่า
โดย
เลี้ยงลูกให้ใหญ่แนวใดลูกอยากกินเลยซื้อให้เพิ่นกินโลดผู้ใหญ่ว่า
โดย
แนวแซ่บๆหั่นซื้อกิน แต่เว้าเรื่องผู้บ่าวนี่เพิ่นฮ้ายเด้
<laughs>
<laughs> บ่ได้เว้าบ่เรื่องผู้บ่าวฮะ
บ่ฮะ
อืมจะค่อยโกยออกสิแหละ
นั่น
เห็นบ่มันงามนี่ถ่านนี่ก้อนใหญ่ๆนี่ขี้เลื่อยไม้นี่บ่แม่นขี้เลื่อยตุคำให้นะบ่เอื้อย
โดย
เอ
เชื่อทางหูมันพุ่นได้กี่ตัวเลยนั่นก็
อ โอ้ ก้อนบักใหญ่พี่เอื้อยเจ้ามาขวัดทางน้องบอกพี่เอาออกข้างพี่มันสิงาม
อย่าเคิมเด้อไฟไหม้เด้อกุ้งเอ้ยเคิม
มายืนทางเฮาเลย
อย่าเคิมโหดมัน
สะทางข้างมันสิงามเอื้อยเอ้ย
เด้อ
ตักขี้เลื่อยออกมุมนี่
ฮะ
ให้สอนเอื้อยน้อยบอกเอื้อยน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย
โหดทางผู้ก็โหดทางพุ่นก่อน พี่
เพราะว่าเฮา
นั่นนี่เดี๋ยวนี้พอแล้วมันมันเกิดอีก
เคยมีประสบตะอ่าประสบการณ์กวาดถ่าน
มันเกิดอีกสิก่อนยังโคตรยังโหด
เอื้อยเอื้อยเอาออกทางนี้นี่แล้วจะขวัดออกมาข้างเด้อบัดนี้แล้วเจ้าสิได้ถ่านงามมันสิบ่หัก
โดย
อะไรเฮาฮู้เฮาก็แบ่งปันกันเด้อเอื้อยเนาะ
โดย
เออแบ่งปันความรู้กันพี่น้องเอ้ย ปกไว้ก่อนถ้ามันมันมาอีกเบิดแหละ
อ่า ลุกมาแล้ว
ส่วนใส่ก่อน
เห็นหมูกง ลุกไหม้มาแล้วพี่
โดย มีแต่ว่าเอื้อยส่วนออกข้างก็ได้ โคตรเลยล่ะ
โครอด มันไหม้มาแล้ว
เออ ใครแต่ลูกเพิ่นก็รู้จักความพี่น้องเอ้ย โคตรโลดลูก อีหล่าเมื่อแล้วบ่มีไผซอยแม่แล้วบัดนี้แม่น้อยเฮ็ดผู้เดียวแหละบัดนี้
ป้าตามตามเก้าว่าป้า คือเก้าธรรมชาตินั่นแหละ <laughs> หลับ
ธรรมชาติคือเก่า ระวังสุดนี่ก็คืออันลงคู่เด้อเด้อลูกเจ้าน่ะ
เลย
เออเอาออกข้างแบบซี้แหละเอื้อยเออบัดพอตู้คูณเพิ่นมีถ่านก็เอาตัวนี้ไปพุ่นสิบ่
โดย
โอ
มันไม่คิด้เลย
เอาที่ว่าพ่อตู้ก็เป็นคนมีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ต่างหยังกับแม่ตู้เพิ่นแบ่งขี้เลื่อยมาให้สาวน้อย
โดย
เออเอาออกข้างมันแล้วมันสิได้ ถ่านงามบัดนี้ คือว่าเตานี่งามอีหลีถ่านเลา
พอแล้ว วันเด้
กลางคืนนี่จักเทื่อลุกมาน่ะเอื้อย
ลูกมาจอบตลอดมันรู้เลยมันรู้มันไม่
อืม บัดนี้ก็หุ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีโซลาร์เซลล์เนาะ
เลย
เออโซลาร์เซลล์ นี่เพิ่นติดใส่ ต้นไม้เห็นบ่
อืม อย่ามัน อย่ามันมันไม่ได้ให้
จั่งใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อเคสเอื้อน้อยนี่ฝากแชร์ช่วยกันแหน่เนาะ
อืมอืม
อืมงามไปสิเอื้อยเห็นบ่น้องบอกให้
เจอน้อยแล้ว
เอื้อยก็เอาอันนี้ออกก่อนแบบสิแล้วเจ้าก็ค่อยๆเลิกออก อืมสิได้ถ่านงาม คันขายย่อยน่ะสอบห้าสิบบ่เอื้อย
โดย
เออขายขายจักสอบแหน่แล้วห้าสิบน่ะ
ขายถ้าชอบเดียว
สอบเดียว
มันชื่นเมื่อวานนี้สี่
เออ
เมื่อวานนี้สี่สิบเมื่อวานนี้
โดย คันขายทั่วไปเทื่อห้าหกสอบนี่สี่สิบพี่น้อง
โดย อืม อย่ามันอย่ามัน ไม่ก็อย่ามันป้าละ ทัดมันคว้างมันนี่ก่อน
เออเอาข้างแหละควัดออกมา ทางข้างมัน
เว้ามื้ออื่นนี่เฮ้อแม่ท้าเว้าเฮ็ดควาดหมดนี่เออเขามาเอารถไถรถื
อ ม
รถฮุนไดเขามาเอา
บ่มีคนจองแล้วบ่เอื้อย
มาพี่พาดน่ะ
เออเฮ็ดไปโลดเอื้อยเอ้ย
เฮ้ยไป จะไปซ่าเข้าไป โอ้นี่นี่เอ้า
<laughs> สะเฮาว่ะ เอ้อขวดออกมาทางหลังเอื้อยพี่แหละ หั้นเด้เห็นบ่เจ้าก็สิบ่ได้ถ่านมุนบัดนี้เจ้าสิได้ถ่านงาม เตานี่ไหม้เบิดพี่น้องเอ้ยถ่านเลานี่ เราเริ่มเผาเป็นแล้วบัดนี้ พี่ก้อนขะลุขะโหลบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
น่ะนี่ก็ได้โอ้ย
อืมมอดจะเป็นคนมอดแม่เป็นคนโกยออก <laughs> มาประสบเพิ่นขวดถ่านพอดีพี่น้อง คือสาวน้อยจ๊ะเอ สาวน้อย
ใหญ่จะออกมาแล้วนะ
<laughs> แบกซาๆบ่มานี่แม่แม่ลูกอ่อนนี่
โดย โดย อืม
อืมเห็นบ่น้องบอกน่ะงามบัดนี้ ตู้คำว่ามื้ออื่นให้ขวดเบิดบ่เอื้อย
โดย
เออ เบิดแล้วสิเผาใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย ไม่ก็ข้างนี้
อะไรก็เอื้อย
เอาข้างนี้ไม่ไม่รู้
เออ เอฟ ซี ว่ากล้องบ่พามีดำพี่น้องเอ้ยมืดบ่เห็นหยังว่าคือว่าเล่งแสงแจ้งอยู่เนาะ บ่ว่าติสิกล้องดำ รุ่นเดียวกับของเบาเตียงทองผู้ใดพี่น้องเอ้ยของบ่พามีหาโทรศัพท์ฮะ
จะเอง
อันบางทีเพิ่นเห็นคลิปบ่พามีแล้วเพิ่นกดเข้าเบิ่งเลยแล้วมันสิอาจจะบ่มีภาพพี่น้องเอ้ย่
นี พอมันดับมันโหดหมดมันเตะบ่
<laughs> บ่มีหน้าถ่านใส่ได้อีหล่าเอ้ย
พอแล้วจะโหดหมดหลายมันเกิดเกินยังมอนไม่
<laughs> โอ้เท่านางนี่ไม้ใส่น้อ <laughs> มาแต่ไสไม้สายจอดจอด <laughs> สบายดีไม้ใส่น้อ
เติมน้ำมัน
ปลาซื้อไข่
หน้านี่กู
ให้ลูกชาย
เอาตัวนี้นะ
ปลาโธ่
เอาอัน เชือกกระบอกไว้ให้นะมา
<laughs> เอาเอา
เอาเชือกคู่ให้นะมาเถอะ
พากับไม้ตัดไม้บ่
ตอกเชือกนี้
ซื้อไข่สามหน่วย
ตักเชือก
เจนางบ่แม่นร้านค้ำได้พี่น้องเอ้ยเจนางขายถ่าน <laughs> เอาพี่น้องที่เรียกว่าเป็น คุ้มเตาถ่านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
น่ะนี่ตัวนี้ก็ได้
ก็ล้วนแล้วแต่ผู้ใหญ่ซอยปะนางเพิ่นก็ได้
เลย พ่อ
มีเฮือนมีชานแล้วก็ต้องดิ้นรนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจนเพิ่นให้หนีพู้นแหละเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ถ่านก็ได้
โดย
หาไปซะก่อนยามมันหา
เป็นไรหนี้แล้วก็หนี้
<laughs>
<laughs> ไม่มีวันอยู่แล้วก็กลับบ้านเท่านั้นแหละ
กลับเมื่อหากินหยังอยู่บ้านบัดนี้
<laughs>
<laughs>
หากินพวกหาหากินปูแป้งกุ้งเนวนั่นแหละ
หากินกับปูบ่ <laughs> หาหากินยากบ่เอื้อยอยู่บ้านช่วงนี้ฮะ
โดย เนี่ยล่ะกุ้มจอมจุ้งกุ้งกระปูนั่น
ก็กินแต่กระปูหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม สมมุตินี่เฮาเฮาถามสมมุติคันเป็นไปได้นี่คันมีบ่อนอยู่แถวสวรรค์นี่สิอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่หั่นแหละอยู่แหละอยู่แหละ
อยู่บ่ เอ อ โอ้ให้ถามไว้ก่อนได้เนาะย้านว่าโอ้มีบ่อนอยู่ก็บ่ไปหั้นนะ
<laughs> โดย อีเบะอีเบะ
คิดว่าบ้านบ้านนอกคือสิหากินยากอยู่เฮาว่าเนาะ
โดย
ว่าน่ะตุคูณเพิ่นก็ยังมาพี่น้องเอ้ย
เนี่ย เนี่ยมีแนวหา
เออ
เข้ากับไปกุ้มคนกินพอแต่นั้น
โดย น้ำท่วมอยู่บ่แถวบ้านเจ้าน่ะเอื้อย
โทมอยู่ได้โทมโทม
เออ
เท่าปีนี้แหละไม่ได้โทมหลายมาเลย
โดย
ปีแล้วปีกายนี่เนาะ เข้าอยู่ไม่ได้มุงงอ
ปีแล้วปีกายนี่น้ำเฮาเหินอันบักโอ
เออ
<laughs>
น้ำท่วมบ่อีหล่า
มันโทม
เจ้าบ่ย้านบ่น้ำท่วมฮะ
ทมตื้น
น้าบ่าวอายุยี่สิบปลายแล้วยังบ่เคยเห็นน้ำท่วมจักเทื่อ ถ้าท่วมเรือนคนนี่
ก็อยู่น้ำไหล
คือว่าแหละเนาะแถวสวรรค์เรามันบ่มีเขื่อนพี่น้องเอ้ย
น้ำพาน้ำพาน้ำไหลมาแต่
เออน้ำท่วมบ้านบ่เอื้อย
น้ำไหลมาแต่กลางบ้านแล้วมันไหลผ้าตารางนะตารางเฮินนั่น
โดย
มันห้าวตะล้างบักโอปานออกลูกมันด่าดอย
เอาปาน
เออ <laughs> ไอ้สาวผู้ไทยนี่เนาะ เอาไว้ <laughs> อีหล่าอยากออกเด้อค่ะ
เดี๋ยว อย่ามามันอยู่หันแหละ ป้าน่ะไม่เท่าไปไปตลาดมาหากมา เป็นตื่นนอนแล้วก็ไปมันดู
อืม ไปซื้อธงให้ลูกติเอื้อย
นี่ ไปแล้วก็เพิ่นจะได้กระเป๋าเชื่อโอ้
เงินขายถ่านบ่ได้เบิดพอดี
<laughs>
ยังแปดสิบบ่จะเว้านะ
เลย เดี๋ยว
ซื้อให้เพิ่นแหล้วเอื้อยเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เพิ่นจะมือเลย
หาเพื่อไผเพื่อลูก
หาพ่อลูก
กระเป๋าก็บ่แม่นแสนปลายพุ่นบ่
แสนห้า
เออแสนห้าเสื้อแสนแปดบ่อีหล่ะ
แสนแปดเป็นต่อ
เอ อ
ต่อเอาพี่รุดด้วยแสนห้า
สิ้นก็มีแล้วแสนปลายเนาะ
อยู่
สิ้นเสื้อก็อย่างละแสนปลาย
ชิ้นเชิญได้รัฐบาลพุ่นตะเฮินพุ่นของย่างอยู่
บิ๊กซอเด้อค่ะเอื้อย
ได้ได้เท่ากระเป๋านั่นแหละชอก็ได้
อืม
ชอบได้
แต่จะมีมั้งซื้อ
ได้แต่บิ๊กติ
ซื้อแล้วได้ไปตัดไป
เอออีหล่าเอ้ยสนับสนุนอยู่ดอกคน
ไปเมื่อนั้นเลย ไปตลาดเมื่อนั้นซื้อแล้วเด้
คนป้องอยู่เบิ่งน้องกุ้งนี่พี่น้องเอ้ยคือสิใจป้องอยู่ดอก
ป้องมันอายอายอยู่มันจะ
เออ
ค่อยเป็นไปเลยเลย
<laughs> อ้ายบ่ค่อยเก่งทำน้องกุ้งว่ะ
อืม
เอ้สาวน้อยออกมาบนฮ้อนแล้วบัดนี้ <laughs> พี่ล่ะมามอดพี่ลูกมาพี่พี่พิมพ์ใกล้บ่าวพอมีพี่ <laughs>
โอ้ย เปะมุละชงเพิ่นกันเนาะ
แหมลูกน้อยพี่น้องเอ้ยผู้
หมดแล้วบ่น้ำนั่น
เอาลูกแน่เฮ็ดทานนำ
ไปไปไปหน้าแม่มาแล้วพูดไปเบิ่งแม่พู ชงเพิ่นก็เป๊ะอันนี้ก็ได้
ลูกเพิ่นให้พี่น้องเอ้ยหยุดกล้องไว้กี้นี่
<laughs>
<laughs> โดยให้อีหล่าเพิ่นหดไฟก่อนเอาซะเอื้อยเอ้ยมานั่งพี่เนาะ
โน่
มีมีมีแนว
นี่นี่น่ะนี่กุ้งเอ้ยพี่
มาให้มีรางวัลมาให้เอื้อน้อยพี่น้องเอ้ย
นี่น่ะนี่
เอาเอาข้างเตาถ่านนี่เลยเนาะ
โดย
<laughs>
อ้าว หมดมาแล้ว
โดย ไปอยู่ห่มน่ะก็ได้เอื้อยเอ้ย
น่ะนี่เกิดพี่น่ะนี่น่ะนี่
อ่าเป็นมานะ
ไปเอาอีไป
แล้วก็ยากอันเอาลูกแน่พี่น้องเฮ็ดถ่านนำ
เอาไม้อีเปิ้ลเอาไม้จักหน้อยฮัน
นี่ไฟนี่หลายนี่ปิ้งสิ้นก็ได้นี่เนาะ
มันเฮามันเฮา มันเฮา <laughs> มันหมอนมัน
<laughs> โดย
นั่นนะน่ะฮะ
โดยเอามาพี่ก่อนก็ได้เนาะอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะลูกยากลูกแน่เราเป็นคนอันนั้นได้ได้บัดนี้คนเฮ็ดทานแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมก็ลูกกุ๊กกัวอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
กับทานแต่ละมื้อนี่โอ้โห
โดย
คันเฮ็ดถ่านนี่จนบ่มีสีบ่มีสันเด้พี่น้องเอ้ยไผก็ได้
โดย <laughs>
เออเอาคือว่ากวดมื้ออื่นนี่คือสิเบิดเนาะเอ้ยน้อยเนาะ
โดย
เออเฮามามื้อนี้มีรางวัลมาให้คือเก่าเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
รางวัลคนขยัน
โดย
คนสู้ชีวิต
โดย
มีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้
โดย
เจ้าเจ้าเฮาเฮาสิถามเจ้าแต่เฮาสิบ่บอกเจ้าเด้อนี่เด้อ
<laughs>
ปิ่นมาเด้อเฮาสิเว้านี่ สมมุติเฮามอบเงินให้แหละเจ้าสิซื้อหยัง
จื้อโฮมมาโฮมไว้ไว้ชื่อพื้นโดย
ไว้ซื้อฟืน
โดย
นั่นเป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะถ้าเฮาสิมอบให้เจ้าซะเด้อ
<laughs> โดยไว้ชื่อพื้นโฮมไว้
เออ โยคิดว่าเอาเงินมอบให้นี่ไปให้ผู้บ่าวน้อย
ค่ะ โอ้ย บ่ <laughs> สิคิดก็ได้เรื่องนั้นน่ะ
<laughs> แม่น บ่คิดก็ได้บ่
โดย
อืมถ้าว่าหยอกเจ้าซื่อๆบ่ได้กินนี่คันตอบคำถามบ่ถูกนี่สิบ่ให้ได้
โดย <laughs>
<laughs> อันนี้เฮ็ดไปซื้อพื้นบ่เอ
โดย
อเอาซะเฮาสิมอบให้เจ้าแหละเฮามีทางแม่แม่กับแม่ผู้เก่าแม่บุญทวีคือเก่าเด้อ
โดย โดย โดย
เพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าล้านหนึ่ง
โดย
เพิ่นให้เอื้อน้อยไปซื้อไม้
โดย
สั่งเอาเท่าใดก็ได้เอ่อจำนวนเงินล้านหนึ่งนี่
โดย โดย
เออเอาไว้ต่อทุน
โดย โดย
ห้ารถหกรถก็ตามเอื้อยเอ้ยขอแต่ให้มันได้ในล้านหนึ่งนี้
โดยโดย
เอามาไว้
โดย
และเงินที่เจ้าขายชุดก่อนหั้นเจ้าก็ซื้อเครื่องเข้าโรงร่ำโรงเรียนให้ลูกเจ้าก็เป็นอ่าซื้อในสิ่งที่ว่าถูกต้อง
โดย
เออ
โดย
ที่แม่เพิ่นบ่มักสุดๆก็คือกินเหล้าเมาสุราอ่าเว้าเรื่องผู้บอกผู้บ่าวแบบเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีแหละบ่ว่าแต่แม่เพิ่นหลายท่านก็บ่มักเด้อเด้อ
โดย โดย
และสิ่งของที่แม่เพิ่นซื้อให้ก็เอาไว้กิน
โดย โดยโดย
เออเอาไว้กิน กินอะไรก็ได้ที่ว่ามันอิ่มลูกแล้วก็อิ่มเจ้าเองแบบกินอิ่มนุ่งอุ่น
โดย
เออกินสะดวกสบายแหละ
โดย
เจ้าต่อยอดได้แหละผู้ใหญ่เพิ่นอีตนเออใช้จ่ายอยู่ในกรอบอยู่ในเหตุผลหั้นนะเอื้อย
โดย
อ่ะเฮาสิมอบให้เจ้าล้านหนึ่งเด้อ
โดย
โดยอ่ะคือว่าเนาะก็ได้เงินแล้วพี่น้องเอ้ยจำนวนล้านหนึ่ง
โดย
ตื่นเต้นบ่
<laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
โดย
เออเอาคือว่าให้ให้เจ้าให้พรเด้อ
โดย
อ่าให้นับถือเพิ่นว่าส่ำแม่ผู้หนึ่ง
โดย
ที่ว่าช่วยลูก
โดย โดย
เออหรือว่าอีตนสงสารลูกให้นับถือเพิ่นว่าแม่
โดย โดย โดย
ผู้หนึ่งเนาะ
โดย โดย
เพิ่นอยากช่วยเจ้าให้มีชีวิตที่ดีให้กุ้มลูกกุ้มเต้าเอื้อยเอ้ย
โดย โดย
ฝากให้พรแม่เพิ่นแหน่เด้ออ่ะ
โดย
อวยพรให้เพิ่นแหน่
เจ้าอยู่ดีมีแรงคำเจ็บจะได้คำไข้จะมีเป็นร่มผู้ห่มใส่น้ำลูกน้ำหลานเดินทางให้เราปลอดภัยจ้า
สาธุ
ทุ
เอื้อยก็คือกันเด้อจั่งใดก็ได้
โดย โดย
บ่ให้แม่เพิ่นผิดหวัง
โดย โดย
โดย
โดย
เฮาก็เสียใจเด้อคันเอื้อยไปใช้จ่ายในทางที่บ่ดีเนาะอันนี้ให้สิไปซื้อฟืนเนาะ
โดย โดย
เออเอา ซื้อฟืนต่อยอด สร้างเจ้าสิสั่งนำไผฟืนนี่เอื้อย
แล้วก็ไอ้รอดแล้วก็ไอ้ชุก
ไอ้สุก
เลย
อืม
ไอ้ชุกแล้วมันมันมันโดนใหญ่มันอันใหญ่ไอ้รอดนะไม้น้อยมันไม้ปลูกหลังนะ
<laughs> บ่เอื้อย บัดหน้าแล้วบ่หยอกเพิ่นเด้อ คันว่าเอาไม้ใหญ่มาให้แล้วต้องกองให้ว่าซี้เด้อ <laughs> บ่เป็นหยังดอก
โดย
เอาไม้ใหญ่ก็ดีจั่งได้พื้นหลายถ่านหลาย
โดย โดย
เออ เอาซะสู้ๆเด้อ จั่งใดก็เด้อ
โดย
โดยเอื้อยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ามอบให้สาวน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เงินหนึ่งล้านเนาะ เป็นเงินของแม่บุญทวีพี่น้องเอ้ย อยู่ทางอ่าออสเตรเลียพู้นแหละเนาะ ทางแม่ฮักบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย ลาวก็อีตนสงสารเอื้อน้อยพี่น้องเอ้ย พอได้ลาวต่อทุน ขายมื้อวานนี่ก็ซื้อชุดเข้าโรงเรียนให้ลูกเนาะ กระเป๋าแล้วก็ปึ้มพี่น้องเอ้ย บัดนี้หั่นลูกก็รู้จักซอยแม่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้สาวน้อยเพิ่นจักซอยแม่สิได้เมื่อปะแม่แล้วเราก็ได้เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เอ้ย ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรเนาะ ให้ลูกให้หลานที่ว่าได้ชดช่วยครอบครัวเอื้อยน้อย ขอให้แม่พบพ้อแต่สิ่งดีๆเนาะ เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อแม่เอ้ย พบพ้อแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้ร่ำรวยพร้อมด้วยลูกหลานของแม่สุขุสุคนเนาะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อแม่เอ้ย โดยไปสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี